ผู้กล้าขนมปัง กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ หมู่บ้านเล็กๆริมป่า ลูคัส ช่างทำขนมปังหนุ่มผู้มีรอยยิ้มอันอบอุ่น อาศัยอยู่เพียงลำพังกับเตาอบเก่าแก่ที่สืบทอดมาจากพ่อแม่ เขาเป็นคนรักการอ่านหนังสืออย่างยิ่ง ทุกคืนหลังร้านปิด ลูคัสมักจะนั่งจิบชาร้อนๆ แล้วเปิดหนังสือเล่มโปรดอ่านคลายเหงา วันหนึ่ง เขาทดสอบสูตรขนมปังใหม่โดยเผลอใส่เมล็ดพืชประหลาดสีทองที่ได้จากพ่อค้าลึกลับไป เมื่อขนมปังอบเสร็จ กลิ่นหอมฟุ้งไปทั่วร้าน ลูคัสหยิบก้อนขนมปังกลมๆก้อนหนึ่งขึ้นมา แต่แล้วมันกลับขยับกระดุกกระดิก
ฮัลโหล
เสียงใสเล็กๆดังขึ้น ลูคัสตกใจจนเกือบทำหล่น
นนี่มัน
อะไรกันเนี่ย
ข้าคือ ขนมปัง
ตอนแรก ลูคัสคิดว่าตัวเองเหนื่อยจนตาลาย แต่เมื่อรู้ว่านี่คือเรื่องจริง เขาก็หัวเราะออกมาแล้วพูดว่า <laughs> งั้นเราต้องหาชื่อให้เจ้า อืม เอาเป็น พัฟ ดีไหม เพราะจะดูนุ่มฟูเหมือนขนมปังอบใหม่ๆเลย ขนมปังเด้งตัวขึ้นด้วยความดีใจ
พัฟ ชอบจังเลย
ตั้งแต่นั้นมา ลูคัสไม่ได้มองพัฟเป็นเพียงขนมปังธรรมดา เขาเริ่มสอนพัฟให้รู้จักโลกนี้ เขาสอนการพูด โดยพูดคุยกับพัฟทุกวัน ตั้งแต่คำง่ายๆอย่าง สวัสดี ขอบคุณ ไปจนถึงประโยคยาวๆ เขาสอนการอ่านและเขียน โดยใช้นิทานในร้านเป็นสื่อ เขาเอาถ่านไม้มาเขียนตัวอักษรบนโต๊ะ ให้พัฟลองลากเป็นเส้นๆ แม้พัฟจะไม่มีมือ มีแต่เศษขอบขนมปังเล็กๆไว้ขีด แต่พัฟก็ตั้งใจเรียนสุดชีวิต เขาอ่านหนังสือให้ฟังทุกคืน ก่อนนอน เสียงของลูคัสจะอ่อนโยนเหมือนกล่อมเด็กน้อย พัฟชอบที่สุดตรงตอนฟังเรื่องราวของผู้กล้าที่กล้าหาญ มังกรยักษ์ และการผจญภัยในโลกกว้าง คืนแล้วคืนเล่า เรื่องราวในหนังสือค่อยๆจุดประกายความฝันในใจพัฟ
ลูคัส ถ้าข้าอยากเป็นผู้กล้าจริงๆ มันจะเป็นไปได้ไหม
พัฟถามในคืนหนึ่ง ลูคัสนิ่งไปสักพักก่อนจะยิ้มบางๆ ผู้กล้าน่ะไม่ใช่เรื่องของรูปร่างหรือกำเนิด แต่เป็นเรื่องของหัวใจ หากเจ้ากล้าหาญพอแล้วก็ บางที เจ้าอาจจะเป็นได้ก็ได้นะ ตั้งแต่นั้น พัฟก็เริ่มมีความฝันเป็นของตัวเอง ความฝันที่จะไม่เป็นเพียงขนมปังธรรมดา แต่จะเป็นผู้กล้าที่จะปกป้องคนที่เขารักให้จงได้ หลังจากที่พัฟประกาศความฝันของตน ลูคัสเองก็เริ่มช่วยเหลืออย่างเต็มที่ แม้ในใจลึกๆ เขาจะยังสงสัยว่าขนมปังก้อนกลมๆจะกลายเป็นผู้กล้าได้จริงหรือไม่ แต่เพราะเห็นประกายในดวงตาของพัฟ เขาจึงตัดสินใจที่จะลองฝึกให้ ผู้กล้าไม่ใช่แค่แข็งแรง แต่ต้องมีหัวใจที่ไม่ย่อท้อ ลูคัสกล่าวพลางยกพัฟขึ้นวางบนกองหญ้านุ่มๆ เรามาเริ่มด้วยการฝึก กลิ้งหนีภัย ตอนแรก พัฟก็กลิ้งไม่เป็น กลิ้งทีไถลตกข้างทางบ้าง ติดซอกหินบ้าง จนตัวถลอกและเศษแป้งหลุดเป็นผง แต่พัฟไม่เคยยอมแพ้ ทุกครั้งที่ล้ม เขาจะเด้งตัวขึ้นมาใหม่เสมอ วันหนึ่ง ลูคัสพาพัฟเข้าไปในป่าหลังหมู่บ้านเพื่อฝึกการเอาตัวรอด พัฟต้องเผชิญกับกระรอกเจ้าเล่ห์ที่ชอบแย่งเศษขนมปัง และนกตัวใหญ่ที่คิดว่าพัฟเป็นอาหาร พัฟวิ่งหนีและซ่อนตัวจนเหนื่อยหอบ แต่เมื่อรอดพ้นมาได้ พัฟก็หัวเราะเสียงดัง ฉันทำได้ ฉันไม่กลัวแล้ว ลูคัสนั่งมองด้วยความเอ็นดู เขาเริ่มเชื่อว่าความฝันของพัฟอาจไม่ไกลเกินเอื้อม ทุกคืนหลังฝึกเสร็จ ลูคัสยังคงอ่านหนังสือผู้กล้าให้ฟัง ดวงตาของพัฟเป็นประกาย สักวันหนึ่ง ข้าจะช่วยใครสักคนให้ได้ เหมือนผู้กล้าในเรื่องเล่านี่แหละ ลูคัสยิ้มและตบบนหัวของพัฟเบาๆ ถ้าเจ้ายังคงฝึกแบบนี้ไปเรื่อยๆ บางทีความฝันนั้นก็อาจจะเป็นจริงนะ คืนหนึ่ง หมู่บ้านเล็กๆที่เงียบสงบต้องเผชิญปัญหาใหญ่ ฝูงหนูจอมก่อกวนบุกเข้าไปกัดแทะคลังข้าวและธัญพืช พวกมันซ่อนตัวในที่แคบและเคลื่อนที่อย่างว่องไว จนคนในหมู่บ้านทำอะไรไม่ได้มากนัก ลูคัสเองก็กังวล เขาไม่รู้ว่าจะรับมือมันอย่างไร แต่พัฟกลับพูดเสียงดังด้วยดวงตาเป็นประกาย
ปล่อยให้เป็นหน้าที่ข้าเอง ข้าตัวเล็กและคล่องแคล่วกว่าหนูพวกนั้น ข้าจะปกป้องข้าวของหมู่บ้านนี้เอง
แม้ลูคัสจะลังเล เขาก็เห็นความตั้งใจจริงในแววตาของพัฟ ในคืนนั้น พัฟสวมหมวกที่ลูคัสทำจากผ้าคีริ้วเล็กๆ และถือไม้ชิ้นหนึ่งราวกับว่าเป็นดาบ เขาแอบคลานเข้าไปในคลังข้าว ร่างกลมๆนั้นเข้าไปได้อย่างแนบเนียน เมื่อพบฝูงหนู พัฟกระโดดเข้าขัดขวาง พวกหนูหัวเราะเยาะ
เจ้าก้อนขนมปังคิดว่าจะหยุดพวกเราเหรอ
พัฟไม่ตอบ เขากลิ้งพุ่งชนอย่างเต็มแรง ชนหนูตัวหนึ่งกระเด็นตกจากกระสอบข้าว จากนั้นเขาจึงใช้ไหวพริบกลิ้งล่อพวกมันออกมาทีละตัว และทำให้ชาวบ้านช่วยกันจับได้ในที่สุด เมื่อภารกิจสำเร็จ ชาวบ้านต่างกู่ร้องยินดีให้พัฟ
เจ้าขนมปังก้อนนี้เก่งจริงๆ
ถ้าไม่ใช่เพราะเขาล่ะก็ พวกเราน่าจะไม่มีข้าวกินไปอีกนานเลย ขอบคุณนะ อัศวินน้อย ลูคัสยิ้มอย่างภาคภูมิใจ เห็นไหมพัฟ เจ้าช่วยทุกคนได้จริงๆด้วย พัฟยืนอย่างมั่นใจ ถึงแม้ตัวเขาจะเป็นแค่ขนมปังก้อนกลม และพูดเสียงดังว่า
สักวันหนึ่ง ข้าจะเป็นผู้กล้าที่แท้จริงให้ได้
หลังจากเหตุการณ์นั้น พัฟก็ได้รับการยอมรับจากคนในหมู่บ้านมากขึ้น ทุกคนต่างมองเขาเป็นฮีโร่ตัวจิ๋วของหมู่บ้าน แต่พัฟกลับไม่พอใจแค่นั้น เขารู้ดีว่าผู้กล้าไม่ได้เกิดจากความกล้าเพียงครั้งเดียว แต่ต้องผ่านการฝึกและทดสอบจิตใจนับครั้งไม่ถ้วน คืนนั้น ลูคัสนั่งข้างเตาอบ เขามองพัฟที่กำลังนั่งฟังเขาอ่านนิยายผู้กล้าด้วยตาที่เป็นประกาย ถ้าอยากเป็นผู้กล้าจริงๆ เจ้าต้องฝึกตัวเองให้แข็งแกร่งขึ้นนะพัฟ ลูคัสพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน
อืม แล้วข้าต้องเริ่มยังไง
พัฟถาม
เริ่มจากการรู้จักหัวใจของตัวเองก่อน
ความกล้า ความเมตตา และความเสียสละไง ตั้งแต่วันนั้น พัฟเริ่มฝึกฝนในแบบของตัวเอง เขากลิ้งขึ้นลงตามเนินหญ้า ฝึกกระโดดหลบสิ่งกีดขวาง และลองใช้ไม้เล็กๆ เป็นดาบฟาดไปตามอากาศเหมือนในนิทาน ลูคัสก็ช่วยสอนให้พัฟเข้าใจโลกมากขึ้น ทั้งวิธีช่วยเหลือคนอื่น และเรื่องเล่าของผู้กล้าในตำนาน บางวันพัฟยังแอบช่วยชาวบ้าน เช่นการช่วยส่งจดหมายกลิ้งไปทั่วหมู่บ้านในวันที่ฝนตก หรือช่วยดึงผักออกจากโคลน ถึงแม้เขาจะตัวเล็ก แต่ก็ทำด้วยความตั้งใจที่มีทั้งหมด ไม่นานหมู่บ้านเล็กๆ ก็ต้องเจอกับภัยธรรมชาติ พายุฤดูร้อนพัดแรงจนหลังคาบ้านเริ่มปลิว ชาวบ้านวิ่งวุ่นกันไปมา ลูคัสเองก็ช่วยคนเก็บข้าวของ แต่แล้วก็มีเสียงร้องว่า
ช่วยด้วย เด็กน้อยติดอยู่ที่โกดังเก่า
พัฟไม่รอช้า เขากลิ้งฝ่าลมแรงเข้าไปในโกดัง ไม้กระดานเริ่มหล่นลงมา เขารีบผลักไม้ที่ทับบันไดให้ขยับออกทางหนี แม้จะเจ็บและแป้งถลอก แต่พัฟก็พาเด็กน้อยออกมาทันเวลา ชาวบ้านต่างซาบซึ้งและตะโกนว่า
พัฟ เจ้าคือฮีโร่ของเรา
ครั้งนี้ พัฟไม่ได้พูดอะไรนอกจากยิ้มและเงยหน้ามองท้องฟ้าที่มืดครึ้ม เขารู้แล้วว่าเขากำลังเดินบนเส้นทางของผู้กล้า แม้จะยังอีกยาวไกล แต่หัวใจของเขาก็ไม่เคยย่อท้อ หลังเหตุการณ์พายุใหญ่ ทุกคนในหมู่บ้านต่างเล่าขานถึงความกล้าหาญของเขา ขนมปังก้อนเล็กที่ไม่เคยยอมแพ้ต่ออุปสรรค ลูคัสเองก็รู้สึกว่าพัฟได้ก้าวข้ามของคำว่าขนมปังธรรมดาไปไกลกว่าที่เขาคาดไว้ วันหนึ่ง ผู้นำหมู่บ้านได้มอบเกราะและหมวกใบจิ๋วที่ทำจากฝาขวดและเศษหนังให้พัฟพร้อมประกาศว่า
ตั้งแต่วันนี้ เจ้าจะไม่ใช่แค่ขนมปังธรรมดาอีกต่อไป แต่จะเป็นอัศวินขนมปัง
เสียงเฮดังขึ้นทั่วลานหมู่บ้าน เด็กๆวิ่งเข้ามากอดพัฟด้วยรอยยิ้ม ส่วนพัฟยืนตัวตรงแม้จะตัวเล็กจนเกือบล้มเอียง แต่ในใจกลับเต็มไปด้วยความภาคภูมิ คืนนั้น ลูคัสนั่งอยู่ในร้านขนมปัง พัฟนั่งอยู่บนโต๊ะ มองออกไปยังหมู่ดาว
ลูคัส ข้าจะไม่หยุดแค่เป็นอัศวินนะ ข้าอยากจะเป็นผู้กล้าจริงๆในสักวันหนึ่ง
พัฟพูดด้วยแววตาที่แน่วแน่ ลูคัสยิ้มบางๆ แล้วลูบหัวพัฟอย่างอ่อนโยน
ไม่ว่าเจ้าจะเป็นอะไร ข้าก็ภูมิใจในตัวเจ้าเสมอ จำเอาไว้เลยนะ พัฟ ผู้กล้าไม่ได้เกิดจากกำลังเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากหัวใจที่ไม่ยอมทิ้งใครไว้ข้างหลัง
รุ่งเช้าต่อมา พัฟใส่เกราะเล็กๆของตนและเดินไปรอบหมู่บ้านเหมือนเป็นทหารยาม เด็กๆวิ่งตามเขาและร้องเรียกว่า
อัศวินขนมปัง อัศวินขนมปัง
แม้เส้นทางของผู้กล้ายังอีกยาวไกล แต่พัฟรู้ดีว่าเขาได้ก้าวเท้าขึ้นสู่ตำนานบทแรกของตัวเองแล้ว และบางทีในสักวันหนึ่ง อัศวินขนมปังตัวน้อย อาจจะกลายเป็นผู้กล้าผู้ยิ่งใหญ่ที่ทั้งโลกต้องจดจำ